สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ชะตาธรรมชาตินะครับ นครนครปฐมนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมคาเฟ่นะครับ ข้างในนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ พอเข้าไปถึงก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ เราก็สแกนไทยชนะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ ก็จะมีซุ้มด้านล่างแล้วก็มี เป็นด้านบนนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เราก็เลือกโต๊ะนั่งนะครับ แล้วก็สั่งเครื่องดื่มนะครับ สั่งอาหารนะครับ ระหว่างที่รอเครื่องดื่มรออาหารก็ชมบรรยากาศนะครับ แวะ ถ่ายรูปก่อนนะครับ มีมุมถ่ายรูปหลายจุดนะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ อากาศเย็นสบายไม่ร้อนมากนะครับ ก็พออาหารมาก็ทานข้าวนะครับ สาวๆก็จะถ่ายรูปกันนะครับ ร้านชะตาธรรมชาตินะครับ ก็เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ปิดทุกวันจันทร์นะครับ เวลา เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็ตั้งอยู่วัด ตั้งอยู่ซอยวัดไร่ขิง ยี่สิบหก นะครับ อำเภอสามพรานนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง สามสองหก สามหกสองสี่ นะครับ โทรมาจองโต๊ะได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามเส้นทางได้นะครับ และผมก็จะแปะลิงก์ แผนที่นะครับ การเดินทางนะครับ แปะไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ พอทานข้าวอิ่มนะครับ เราก็ถ่ายรูปตามจุดต่างๆนะครับ กลับแล้วครับ ไปดูสาวๆเขาถ่ายรูปนะครับ
สามสิบนาทีนะคะ
ครับผม เขาถ่ายอยู่มั้ง เขาถ่ายอยู่ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ร้อน พี่กลับก่อนนะ ร้อนมากเลย
เอาใหม่ ต้องลืมตาก่อน ได้ปะยืดแล้วดิ
มันมีคนข้างหลัง
ขยิกกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งสอง
อันนี้คือต้นอะไรอ่ะ ต้นหญ้าเหรอ
มีกวาดต่อ ต้นไม้กวาดอ่ะ
เนาะเขาเอามาปักปักไว้ใช่ไหม
พี่แจ๊ดจะเข้ากล้องเลยเหรอเนี่ย
นี่หรอพี่ไม่น่าลุก เหนื่อยแล้วขยิกแล้วเนี่ย ไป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 ทางนี้ไปเร็ว
นี่ยืนแบบนี้ไหม คิวกันนั่งเต็มเลย จ้ะ ช่วงบ่ายๆอะค่ะ
สองสามทุ่มนะฮะ แต่ถ้ามาเดือนหน้าปุ๊บทางนี้จะเหลืองเข้าเข้าฝั่งนี้จะเหลือง
ครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็ถ่ายรูปพอสมควรแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะกลับกรุงเทพนะครับ ก็คาเฟ่อยู่ไม่ไกลนะครับ ขับจากปิ่นเกล้ามาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ก็ตาม Google Map เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ